สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาติดตามกับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะครับผม ทางช่องก็ให้ไป เก้าสอง ออกตัวกลับนะครับผมก็คือออก หกสอง หลายคนหลายท่านนะครับก็ได้กันอยู่นะครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมาสำหรับวันนี้นะครับมาแล้วนะครับกับเลขทดลองออก แต่ออกจริงและออกบ่อยนะครับขอย้ำนะครับอีกรอบหนึ่งว่าเป็นเพียงเลขทดลองออกจากช่องช่างนุพารวย ที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะโดยเจ้าหน้าที่สมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หกสี่แปด หกสี่แปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหกสี่แปด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ห้าหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าหกหนึ่ง ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหนึ่งเก้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเก้าหนึ่งเก้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สี่เก้าสาม สี่เก้าสามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่เก้าสาม พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก ศูนย์ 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 ศูนย์ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกศูนย์ ศูนย์ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะทำการเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง สี่ แปด สอง เก้า หก สอง ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก สี่ แปด สอง เก้า หก สอง
มาแล้วครับมาแล้วกับเลขลับเลขวงใน เลขทดลองออก งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็จะมีเลขทดลองออก เลขหน้าสามตัวสองรางวัล เลขท้ายสามตัวสองรางวัล เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัล และรางวัลที่หนึ่ง จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามนะครับผมกับเลขทดลองออก พร้อมแล้วนะครับกับเลขทดลองออก กับเลขหน้าสามตัว ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า ฟังอีกครั้งนะครับสามศูนย์เก้า ต่อไป จะทำการออกรางวัล เลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้า ฟังอีกครั้งนะครับห้าเจ็ดห้า เลขหน้าสามตัวสองรางวัล ก็ได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป จะทำการออกรางวัล เลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก สามเก้าสอง สามเก้าสอง ฟังอีกครั้งนะครับสามเก้าสอง ต่อไปจะทำการออกรางวัล เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งหก ฟังอีกครั้งนะครับ สี่หนึ่งหก เลขหน้าสามตัวสองรางวัล และเลขท้ายสามตัวสองรางวัล ก็ได้ออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไป จะทำการออกรางวัล เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัล พร้อมแล้วที่จะทำการออกเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ฟังอีกครั้งนะครับ ศูนย์เจ็ด เลขท้ายสองตัวก็ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งเก้าเก้า ห้าสี่ห้า หนึ่งเก้าเก้า ห้าสี่ห้า ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่งเก้าเก้า ห้าสี่ห้า รางวัลก็ออกครบทุกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาทวนรางวัลกันอีกครั้งนะครับ เลขหน้าสามตัวสองรางวัล เลขที่ออก สามศูนย์เก้า และ ห้าเจ็ดห้า สามศูนย์เก้า และ ห้าเจ็ดห้า เลขท้ายสามตัวสองรางวัล เลขที่ออก สามเก้าสอง และ สี่หนึ่งหก สามเก้าสอง และ สี่หนึ่งหก เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัล เลขที่ออก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด และรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งเก้าเก้า ห้าสี่ห้า หนึ่งเก้าเก้า ห้าสี่ห้า นี่ก็เป็นเลขทดลองออก หรือว่าเลขลับเลขวงในจากช่องช่างนุพารวย ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ